ครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาแก้ปัญหานะครับผมที่ว่า Play Store นะครับผมชอบเด้งขึ้นมาหน้าจอเองนะครับผมคือเด้งแบบประมาณ 10-20 นาทีนะครับเป็นแบบนี้นะครับ แบบบ่อยๆเลยครับแล้วบางครั้งมันเหมือนไวรัสโฆษณานะครับที่ชอบเด้ง pop up ขึ้นมาแล้วบางทีเราก็รำคาญถูกไหมครับผมมีวิธีแก้ปัญหานะครับโดยการไป บังคับหยุดเลยครับไม่ให้ Google Play Store ทำงานแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับว่า Google Play Store เขาจะมีปัญหานะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือในการไปปิดนะครับหรือการลบนะครับถอนการติดตั้ง Google ออกไปเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะมาสอนเป็นทีละขั้นตอนนะครับก่อนอื่นก็ให้คุณผู้ชมนะครับไปที่การตั้งค่าก่อนครับ เลื่อนลงมาครับมาหาคำว่าการจัดการนะครับผมการจัดการแอปนะครับหรือจัดการแอปนะครับคลิกเข้าไปตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมมาที่แสดงกระบวนการเราของระบบนะครับเขาจะมีทุกเครื่องเลยนะครับกระบวนการแสดงแอประบบนะครับหรือแสดงเพิ่มเติมนะครับลองหาดีๆครับหลังจากนั้นมาที่ Play Store นะครับผมหรือคำว่า Google Play Store นั่นเองนะครับตรงนี้ ให้เราคลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับ มาตรงนี้ก่อนครับ มาลบไฟล์แคชก่อนนะล้างข้อมูลไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็กดบังคับหยุดไปเลยครับ เห็นไหมครับเพียงแค่นี้เองครับผม นะครับ Google Play Store ตรงนี้เขาก็จะไม่เด้งขึ้นมาให้เรากวนใจอีกแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมทำวิธีนี้แล้วนะครับอยากจะไปทำอีกวิธีหนึ่งก็คือการลบ Google Play Store นะครับโทษทีครับลบ Google Chrome นะครับหรือลบ Google นั่นเองนะครับคือไปทำการลบ Google นะครับ ก็ไปที่ Play Store ครับ ตรงนี้นะครับ คอยดูนะครับ เมื่อกี้เราบังคับหยุดถูกไหมครับถ้าเราต้องการจะใช้ Play Store นะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับเดี๋ยวเขาจะมาให้เราเด้งขึ้นมานะครับ โอเค นะครับจะนานนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราบังคับหยุดพอเราเปิดเข้ามานะครับไอ้ตรงที่เราบังคับหยุดตรงนั้นนะครับเขาก็จะเปิดให้เราอัตโนมัติเลยนะครับก็ถ้าต้องการจะลบนะครับก็ไปที่ Google นะครับคำว่า Google เลยนะครับพิมพ์ไปเลย ไม่ใช่ Google Chrome นะครับคือ Google เฉยๆนะครับเขาจะมีแอปของเขานะครับตรงนี้ครับเห็นไหม ให้คุณผู้ชมกดถอนการติดตั้งไปเลยนะครับตรงนี้ก็จะช่วยในการแก้ปัญหา Play Store เด้งขึ้นมาถ้าคุณผู้ชมไม่จำเป็นในการใช้นะครับแต่ถ้าจำเป็นอยู่แนะนำให้ไปบังคับ ปิดนะครับหรือบังคับหยุดการใช้งานของ Play Store ไปก่อนนะครับ เพียงแค่นี้ครับผมคุณผู้ชมก็จะแก้ปัญหาได้แล้วนะครับสำหรับที่ว่า Play Store นะครับผมหรือ Google Play Store ชอบเด้งขึ้นมาหน้าจอนะครับมากวนใจเรานะครับลองนำไปประยุกต์ใช้ดูครับ2วิธีนี้ใช้ได้ผลแน่นอนนะครับแต่ผมแนะนำให้เลือกไปบังคับหยุดใน Google Play Store ดีกว่าเพราะว่า คือเราแค่บังคับหยุดไม่ต้องไปถอนการติดตั้งแต่ถ้ามันไม่ได้ผลจริงๆลองไปถอนการติดตั้งของ Google นะครับตรงนี้นะครับเป็นแอปตัวนั้นครับพอถอนเสร็จยังไงก็ ใช้งานไม่เด้งขึ้นมาแน่นอนนะครับ Google Play Store ครับ ก็ลองนำไปฝึกใช้ดูนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่เกิดปัญหานี้น่าจะช่วยได้พอสมควรนะครับ ถ้าได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนไม่ได้ผลนะครับคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ผมจะได้ไปหาวิธีให้เพิ่มเติมนะครับผมก็ลองเอา 2 วิธีนี้ไปใช้ดูกันก่อนนะครับ โอเคครับผมคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ทางอินเนสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ